สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีบรรยากาศยามเย็น ยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็ยังฮ้อนอยู่ครับผม
ฮ้อน
ย่างออกมาตะบ้านพุ่นละครับผมมาบ้านเจลอตเตอรี่เพิ่น นะครับผม
อันนี้
ร้อนคักนะครับพอดีมาถามผู้ที่เพิ่นไป หาปู่เสรีนะครับเพิ่นว่าพรุ่งนี้พี่น้องเพิ่นจะไป เพิ่นจะไปวันที่ สามสิบ นะครับพรุ่งนี้ก็คือ
พรุ่งนี้สามสิบ
วันที่สามสิบเลยพี่น้องบ้านทองก็จะลงวันที่สามสิบ นะครับผม เพิ่นจะไปวันที่สามสิบ นะครับปู่เสรี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลาย นะครับฮ้อนพี่น้องนะครับผมยางมาตาบ้าน
ร้อนร้อน
มาเสริมยินนี่มันแรงแน่บรูมันนี่เมนูอย่างดอกพี่น้องนะครับอากาศร้อน นะครับก็มี
ตุนไข่
ตุนไข่เจเพิ่นมาตุนไข่ นะครับ <laughs> ปูน
ตุนไข่มือนี้เบ้าเท่า
เอ่อลาวาฮ้อน
ห่อนแห้ง
เอ่อร้อนอากาศฮ้อนพี่น้องบ้านเฮา
กำลังตุนอยู่ค่ะ
อ่ะนี่ครับผู้เพิ่นจะไปหาปูนี่แหละ
เบิ่งข้างล่างเอาว่าแม่
นะครับผม เพิ่นก็เลยว่า เอ่อจะไปวันที่สามสิบรอก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เอาอย่างอีกนะ
ปู่เสรีเนาะพี่น้อง ปู่เสรีนี่มานะครับ สองตัว มาหนึ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักเลขเด่นของปูนี่มาสู่งวด แต่ว่าจับคู่บ่มาน้ำกันพี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ย้ำให้อยู่ว่าถ้าปูเสรีผู้ใดมักเลขเด่นนะพี่น้อง จับใส่กันเอา คืองวดที่ผ่านมานี่ปูให้เจ็ดเจ็ดบ่ฮะ ให้เจ็ดเจ็ดพี่น้อง มาเจ็ดเก้า นะครับผม อ่าถ้าเป็นเลขเด่นนี่มา
โจ้แป๊บซี่หรืออะไรคะ
นะครับมาตัว
แป๊บซี่หรือโค้ก
นะครับท่านผู้ชม เอาบรรยากาศเนี่ยมือแรงนะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะไปรับชมนะพี่น้องรับชมผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร นะครับเพิ่นว่าถ้าเอ่ยไปนี่ นะครับผมเอ่ยบ่ได้เด้อนะครับเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร นะครับตัวเลขหางเดียว เม็ดเดียวเท่านั้น นะครับเพิ่นว่าถ้าเอ่ยซื้อเพิ่นแล้วจะหาบ่ได้เลยนะครับพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่นะครับเนาะเอาเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้วท่านผู้ชม นะครับ หลักกจะพาไปรับชมนะครับผม ฝันเป็นจริงนะครับโค้งสุดท้ายใบจริงสามตัวตรงๆมาแล้ว นะครับฝันเป็นจริงใบแท้มาพี่น้องเนาะ อ่า ชุดสามตัวเพิ่นว่าใบนี้ใบแท้นะครับจังไปเบิ่งน้ำกัน นะครับท่านผู้ชมเอา เอาท่านผู้ชมนะครับเมนูเย็นวันนี้ นะครับเป็นไข่ตุ๋นนะครับท่านผู้ชม
กินง่ายๆ
ข้าวตุ๋นไข่ตุ๋นข้าวสวย ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึกทอดกับกุนเชียงทอดนะครับกินง่ายๆอากาศร้อนวันนี้นะครับเจเพิ่นมา
เชียงปลานะคะ กินง่ายๆนะสไตล์ง่ายๆ
กินง่ายๆมาเนี่ย นะครับสไตล์ง่ายๆเอาเจบ่กินบ่
ไม่ยากค่ะบ่าวเฒ่ากินเลยของไผ่ของมัน
แม่นหนักแม่นหนักแม่นแต่น้ำเย็นพี่น้องกินน้ำเย็นมัดมืออากาศร้อนนะครับนี่แหละเมนูแรกนี่ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย นะครับท่านผู้ชมไอ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหมูว่านก็เหลือเต็มหม้ออยู่พี่น้อง
โอ้ยยังย่างอยู่เดี๋ยวไปอุ่น
บ่าวเฒ่าก็กินถ้วยเดียวนะครับเนาะ กินแล้วบ่กินซ้ำพี่น้องเศร้าแล้วก็บ่อยากไปทำงานสายๆอากาศมันร้อน นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร นะครับ อ่าเพิ่นว่าถ้าบอกซื้อเพิ่นไปนี่โอ้นะมันจะหาบ่ได้มันจะดัง นะครับเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าส่งมาให้แล้วเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้ว นะครับหางเดียว นะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับฝันเป็นจริงชุดสามตัวใบนี้ใบจริงมาแล้วที่บ่าวเฒ่าบอกว่าจะมีใบจริง นะครับผม อ่า เดี๋ยวไปย้ำให้น้ำนะครับกับชุดสองตัวสามตัวฝันเป็นจริง นะครับไม่กินข้าวแรกน้ำกันพี่น้องนี่ครับผมโอ้ไข่ตุ๋นกะ อันนี้พี่น้องไข่ตุ๋น สีสันสวยงามเลยพี่น้อง ครับ ตักเขาข้าวหลายเบาเท่ากินบ่หมดที่พี่น้องนี่ข้าวหลาย อันนี้ก็กุนเชียงทอดนะครับ กุนเชียง เอามาพี่น้องมากินข้าวแรกน้ำกัน มื้อนี้กะนี่แหละครับขันมือง่ายๆก็คือง่ายๆนี่ครับอาหารกินง่ายๆ นะครับจะเน้นแต่น้ำนะครับอากาศมันร้อน มากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม เอาอิ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับไปบ้านน้ำกัน นะครับวันนี้เจ๊เขาตุ๋นไข่นะครับพี่น้องกินง่ายๆ นะครับ อากาศร้อนร้ายก็กินข้าวบ่แซ่บดอกพี่น้องกินแต่น้ำ กินแต่น้ำเย็น <laughs> เอานะครับไปรับชมนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร นะเป็นทรงไม่บ่าวเฒ่าแล้วหางเดียว นะครับแล้วก็ฝันเป็นจริง นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับผม เป็นว่าใบนี้เป็นใบแท้นะครับ ชุดสามตัวได้อพี่น้องเด้อ อ่าใบนี้เป็นใบแท้นะครับมาสรุปให้โค้งสุดท้ายพร้อมพี่น้องชุดสองตัวสามตัวฝันเป็นจริง นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากอุดร นะครับเพิ่นว่าถ้า บอกไปนี่เพิ่นว่าเอาเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้อง บ่มีลมเลยนะครับผม ร้อนมากนะครับ บ่าวเฒ่ากับต่อสายยางเลยพี่น้องหดต้นไม้นะครับ ห่อนหลายหลายต้นไม้ก็เหี่ยวนะครับท่านผู้ชม ไข่แน่แต่ไอ้ ต้นไส้ นะครับต้นไส้นี่เพิ่นทนแดดอยู่แล้วทนความร้อนอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็สีด รดน้ำจนชุ่มนะพี่น้องเอาให้เพิ่นจนชุ่ม นะครับ อืมอากาศมันร้อนแดดส่องพอดี นี่ครับเหลือต้นตะพวกไม้ประดับแล้วครับผมเพิ่นเป็นไม้อยู่ในร่มนะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่ามันก็ อันนี้มันก็บ่ได้ห่มหลายพี่น้องเจอแดดกระแดดเข้าเต็มๆ นะครับ <laughs> เห็นไหมครับหน้าบ้านแห้งไปแล้วพี่น้อง สองต้นแห้งไปแล้วต้นนี้ก็อาจน่าจะ น่าจะแห้งน้ำนะครับผม นี่เหลือต้นต้นไม้นะครับท่านผู้ชมแดดหลายๆนี่ครับบ่าวเฒ่าคุรถจนชุ่มนี่พี่น้องสายยางฉีด นะครับ นี่แหละครับนะครับอากาศร้อนหลายร้อนแห้ง นะครับผม ปลาหางนกยุงแต่ไข่แน่มีบัวพี่น้องบัวกันแดดอย่าสั่นขันบ่มีบัวน้ำห้อนปลากระตาย เนาะครับผม อืม ห้อนหลายเดี๋ยวต้นต้นไม้ นะครับ <laughs> เอาพ่อได้พ่อได้เวลาได้พี่น้องเด้อไทยบรรยากาศยังมาแรงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งพ่อได้เวลา นะครับท่านผู้ชมอ่า จังเข้าไปเบิ่งน้ำกันเอานะครับผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร และก็ฝันเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีจากอุดรนะครับ เพิ่นส่งมาให้นะครับหกสามห้า นะครับท่านผู้ชมนี่ครับผม หกสามห้านะครับ แล้วก็ฝันเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม <coughs> ฝันเป็นจริงนะครับผมอันนี้บ้าวถอดตัดให้นะพี่น้องเนาะ หกสามห้าเม็ดเดียวเพิ่นว่านะครับหาย ลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้พี่น้องบ้าวถอดตัดให้สามห้าหกห้าหกสามแต่ว่าเพิ่นส่งมาให้หกสามห้าเม็ดเดียวหางเดียวนะครับผม ฝันเป็นจริงนี่ครับขอบคุณอ่า เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นะครับผม ที่เพิ่นส่งมาให้ นะครับ นี่ครับฝันเป็นจริง ใบใบนี้นะครับของแท้นะครับท่านผู้ชม อ่าใบนี้ของแท้ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณฝันเป็นจริงนะครับให้เครดิตเพื่อนำ อันนี้ชุดสามตัวที่บ่าวเฒ่าลงให้อ่า <coughs> นี่ครับ ชุดนี้เพิ่นมา ชุดนี้บ่แม่นใบจริงเพิ่นว่าชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้ นะครับชุดนี้ ไม่ใช่ใบจริง อ่า อันนี้ชุดสองตัว นะครับท่านผู้ชมอันนี้ชุดสองตัว ฝันเป็นจริง นะครับสองห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า นะครับชุดที่บ่าวเฒ่าลงที่แรกเก้าเก้าสามเจ็ด นะครับสามเก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดชุดนี้เป็นว่าบ่แม่นใบแท้ นะครับผม ใบจริงตัวนี้ นะครับท่านผู้ชม ใบจริงคือชุดนี้ อ่า เห็นชัดป่ะพี่น้อง นะครับ กล้องบ่าวเฒ่าบ่ค่อยซูม อ่ะ อ่ะเนี่ยท่านผู้ชม นะครับใบนี้ใบจริง ฝันเป็นจริงนะครับผมสองเก้าห้านะครับสองเก้าห้า สองห้า สองเก้า เก้าห้า ระวังศูนย์เก้านี่ครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าบริเขียนให้อันนี้โค้งสุดท้ายฝันเป็นจริง นะครับใบแท้ชุดสามตัวนะครับผม อ่า อันนี้ชุดสองตัว นะครับ สองห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหน้ามาหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้า นะครับสรุปให้โค้งสุดท้ายพี่น้องฝันเป็นจริง อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีจากอุดร นะครับหกสามห้าเม็ดเดียว นะครับเปิดมาเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมบ่าวทอกับตัดให้สามห้าหกห้าหกสาม นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศนะครับ ดึกแล้วครับผมประมาณสองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วนะครับ กินข้าวแล้วนะครับก็เลยมาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้เบิ่งนะครับผมฮ้อนพี่น้องบรรยากาศ <laughs> กินแตะน้ำเย็นนะครับคุณนะครับใบไม้บดติ่งเลยบรรยากาศบ้านเฮานะครับอ่าอ่างป่าหางนกยุงบ่าวเฒ่าใครแน่มีใบบัวพี่น้องอย่าสั่นน้ำมันห่อนป่าตายนะครับท่านผู้ชม เอาฝากบรรยากาศไว้สำนีนะพี่น้องเนาะครับคอย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ